ครับสวัสดีนะ
ใส่บดนี่บดบ่ได้เลย
ผมช่างเสนะครับอ้าวทำไมขาวๆแล้วนี่วะ
เช้า
บ่ซื้อมาใส่ใส่เดี๋ยวนี้
ผมช่างเสนะครับ อิสรภาพนะครับ คนทำมาหากินนะครับ ชื่อช่อง YouTube นะครับ ผมเปิดกล้องหน้านะครับ มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เดี๋ยว นะครับ วันนี้ วันนี้มาอยู่ในร้านนะครับ เป็นร้านเล็กๆนะครับ นะครับ เดี๋ยวมาจะมารีวิวสินค้านะครับ ที่เป็นอุปกรณ์เสริมนะครับ เผื่อพี่ๆนานาเผื่อพี่ๆนานาหาอยู่นะครับ ที่ นะครับ เป็นอุปกรณ์เสริมหน้าไม้ยิงปลานะครับ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูทีละตัวนะครับ อันนี้เนาะ ก็มี เอาตัวแรกเลยนะ เอาเป็นยางก่อนเลยนะครับ
บอก
ยางตัวนี้นะครับ เป็นยางขนาด สิบสี่ มิลนะครับ ตอนนี้มีเข้ามามีสีเขียวนะครับนะครับ ตอนนี้ เข้ามาเยอะอยู่ครับ นะครับ สีเขียวยางสองชั้นนะครับ เป็นยางสองชั้นสีเขียว
ต้นไม้
ความยาวนะครับ หนึ่งเมตรนะครับ
ได้เราไปซื้อต้นไม้
เส้นละหนึ่งเมตรนะครับ
นี่มุก
ถ้าพี่ๆนานาใช้
ไปโทรหาเอ็มมาจากลาบ
ปีกค้างคาวนะครับ ตัดตัดสั้นๆนะครับ มันจะได้สามคู่
เอาไปโทรถามไปอยู่ทะเลนะ
นะครับตัดตัดสิบหกเซนครึ่ง
โทรศัพท์คุณ
นะครับ ตัดสิบหกเซนครึ่งมันจะได้สามคู่
บ่ได้เอาไปนั่งนักธุรกิจใหญ่แล้วก็ถูก
นะครับ
เออ
แต่ถ้าเป็นปีกโรลเลอร์ให้ตัดยี่สิบเซนมันจะได้สองคู่ แล้วก็อีกหนึ่งข้างนะครับ
ต้นไม้
นะครับ ตัวนี้ นะครับ
หมักต้นไม้
ตัวนี้ยางชุดใหม่นี่ราคานะครับ จะเป็นเก้าสิบบาทนะครับเส้นละเก้าสิบนะครับ ยาวหนึ่งเมตร ตอนนี้มีแต่สีเขียวนะครับ
พี่เด็ก
นะครับ ตอนนี้มีสีเขียว
มา
นะครับ ตัวนี้ยาวหนึ่งเมตรนะครับ เส้นละเก้าสิบบาทนะครับ
เฮ้ยบ่ได้มันกะปี้แล้วบ่ลูกเอาอ่ะมันมันใหญ่มา
ขนาดสิบสี่มิลรูในหกมิล ถ้าเอาเป็นคู่แบบมัดสำเร็จนะครับแบบนี้
ลายเฮ้ย
นะครับ ถ้ามัดสำเร็จแบบนี้นะครับ ถ้ามัดสำเร็จแบบนี้นะครับ
ต้มก็ได้โอโมย้อนลุงเพชรเหรอ
คู่ละแปดสิบบาทนะครับยางสิบสี่มิลคู่ละแปดสิบ
โอ้โหโมมันโอ้โหโตโต
แล้วก็ที่ผมเนี่ยใช้นะครับ ตัวนี้ เป็นสิบสี่รูเล็กนะครับ
ไปอยู่ได้ตัวหุ่ม โตโตนะตัวหุ่มโอโม
นะครับตัวนี้เป็นสิบสี่รูเล็กนะครับ รูในมันจะขนาดสามมิลนะครับ มันมืดๆเดี๋ยวมันมันบังไอ้นี่ครับ เดี๋ยวสักครู่นะคันเบ็ดบัง ตก
เต่าเอาปลาเพียงขายตัวนึง
ได้ไป
มันบังคันเบ็ดมองไม่ชัดแป๊บ
ก็เขาซื้อ
เนี่ยครับจะเห็นอยู่
โอ้ยซื้อไปแต่เล่คุณปล่อย
ครับนี่ จะเห็นอยู่นะครับนี่
หาไปต่อ
นะ
โลกนี้
ตัวนี้เป็นขนาด สิบสี่ มิล รูใน สาม มิลนะครับ สิบสี่ รูเล็กตัวนี้ นะครับ ตอนนี้มีแต่สีเหลืองนะครับ สิบสี่ รูเล็ก
คน
มีแต่สีเหลือง
เย็นนี้แหละหัว
นะครับ ตัวนี้ราคาเส้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ไม่รวมส่งนะครับ พูดถึงที่พูดมานี้คือ มีค่าจัดส่งนะครับ
อะไร
ค่าส่งโอน หกสิบบาทนะครับ ปลายทาง เจ็ดสิบบาทนะครับ แล้วแต่นะครับ นะครับ นะครับ ประมาณนี้ครับ
ว่าหลายๆส่งมวยเลยไปส่งขึ้นเลย
วันนี้มาแต่ธุระนะครับ ยังไม่ได้ทำงานนะครับ
วันนี้มาหาพาเมียมา ซื้อต้นไม้ครับโอ้ย
นะครับ ยัง ยังไม่ทำงานนะ นั่งอยู่ในร้าน <laughs> แล้วก็มี สายบู๊หน่อยครับ สายบู๊เลย บ้าพลังหน่อยครับ บ้าพลังหน่อยก็ตัวนี้เลย สิบหก นะครับ สิบหก มิลรูเล็กนะ ผมเปิดกล้องหลังนะ เอ้ย เปิดกล้องหน้านะครับ ตัวหนังสือมันจะกลับหลัง ตัวนี้ สิบหก รูเล็กนะครับ สิบหก มิลนะครับ รูใน สาม มิลนะครับ ยิงดึงทีนี่รับประกันเลยนะครับ
ต้องเฮือนเอาอันแซ่บนี้คือเอสเป็นไร
จุก
เนาะ
นะครับ ดึงทีนี่เป้ากางเกงแทบแตกแน่นอน ครับ นะครับ สิบหก รูเล็กนะ ถ้าบ้าพลังนะครับ แต่ยิงยิงจริงๆแล้วไม่ ไม่ ไม่ใช้ขนาดนี้นะครับ นะครับ แต่เผื่อใครๆอยากได้แบบโหดโหด ก็จัดไปเลยนะครับ ผมใช้ สิบสี่ สิบสี่ รูเล็กเส้นเดียวนี่ก็ยิงโอ้ น่าจะแตกหมด นะครับ แล้วก็มี สำหรับพี่ๆนะนะ อยากเอาไปใส่เป็นผายิงหนูสันตอก ยิง ยิงใกล้ๆนะครับ ถ้าเป็นผายิงหนูสันตอกยิงใกล้ๆ ก็ สิบเอ็ด มิล ตัวนี้เป็น สิบเอ็ด มิล รูในตัวนี้ หก มิลนะครับ สิบเอ็ด รูหก นะครับ ยางสองชั้นทั้งหมดนะครับ ยางสองชั้นทั้งหมดนะครับ ตัวนี้เส้นละเจ็ดสิบบาท นะครับ ตัวนี้เส้นละเจ็ดสิบ อายุการใช้งานนะครับ มันแล้วแต่นะครับ อายุการใช้งานคือมันแล้วแต่คือว่า เราจะตัดยางนี่สั้นหรือยาวนะครับ ถ้าเราตัด ถ้าเราตัดยาง ถ้าเราตัดยางให้มัน มันยาวนะครับ ให้มันยาว เพราะว่าเราไม่ได้เค้นยางนะครับ เราไม่ได้เค้นยางนะครับ มันจะอายุการใช้งานมันจะยาวนะครับ อายุการใช้งานมันจะยาว แต่ถ้าเราตัดสั้นๆนะครับ เราตัดสั้น เราอยากให้มันแรง เราตัดสั้นนะครับ อายุการใช้งานมันก็น้อย เพราะว่าเราเค้นยางครับ เพราะว่าเราเค้นยาง เราอยากให้มันแรงนะครับ มันมันก็เลยอายุการใช้งานมันก็จะจะไม่ยาวนะครับแต่ถ้า อยากให้อายุการใช้งานของยางยาวแต่เราก็ต้องต้องก็ต้องตัดยางยาวๆนะครับ มันจะใช้ได้นานแต่ มันก็ต้องใส่หลายเส้นถ้าอยากให้มันแรงนะครับ แต่ละเส้นนี่ก็ใช้เป็นเดือนสองเดือนได้สบายนะครับนี่นะครับยิงนะครับมีแต่เปลี่ยนอย่างเดียวคือเปลี่ยนแต่สายเนี่ยนะครับ แต่นี่ก็เป็นสายอย่างดีนะครับนี่ เป็นสายถักอย่างดีเลยนะครับสายถักอย่างดีเลยขนาดหนาขนาดขนาดสามมิล นะครับ แล้วก็มีเชือกตัวนี้นะครับเชือกเนี่ยครับ ขนาดสามมิลนะครับมีแบ่งขายนะครับขนาดสามมิลนะครับมีแบ่งขาย เมตรละสิบห้าบาทนะครับ ตัวนี้สายไดมิน่าก็มีนะครับสองมิล แล้วก็เป็นกระบอกสาย เผื่อนานะที่หาอุปกรณ์เสริมนะครับ เป็นกระบอกสายผมก็มีนะครับกระบอกสายนี้เป็น พี อี แปด นะครับ พี อี แปด พี อี ถักแปด แปดสิบปอนด์นะครับขนาด ไอ้สี่สีนะครับ สีหนึ่งนี่สิบเมตรนะครับ สีละสิบเมตรนะครับ
กูซากูซาเอาออกมานี่ไง
มากิมอนมากิมอน
นะครับผมกระบอกนี้ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบ
มากิมอนอร่อย
นะครับ เนี่ย ท่ออย่างหนานะไม่ใช่อย่างบางนี่ท่ออย่างหนาเลยนะครับ ตัวนี้หนึ่งร้อยห้าสิบนะ แล้วก็มี
โอ้เอาหมวกอ่อยโคตรจากคอโคตรนะ
<laughs> แล้วก็มี พี อี นะครับ พี อี สี่ลุง พี อี สี่ลุงนะครับนี่ พี อี ถักแปดนะครับขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบปอนด์นะครับสีลุงนะครับสีสลับเดี๋ยวแกะให้ดูครับ
เวลากินเลยมันแม่มเลย
แกะให้ดู
ให้น้องเจ้าท่าน โอ้ยใหญ่แล้วลูก
นะครับมีมีนะครับในร้านมีอุปกรณ์เสริมร้านเล็กๆนะครับพอมีอุปกรณ์มีให้เสริมอยู่ครับถ้าอยากพี่ๆนะๆอยากได้ที่ติดตามอยู่อยากได้
เวลาใส่กระเป๋า
นะครับ
บ่แตก
ตัวนี้ พี อี หนึ่งร้อยห้าสิบปอนด์นะครับ พี อี หนึ่งร้อยห้าสิบปอนด์ถักแปด นะครับ ชะโดใหญ่นั่งพุ่มนะครับสำหรับนั่งพุ่มยิงไม่ไกลนะครับชะโดใหญ่ๆหรือปลาใหญ่ๆนะครับนี่เหมาะเลยหนึ่งร้อยห้าสิบปอนด์ นะครับถ้ายิงยิงในที่ในพุ่มนะครับยิงไม่ไกลก็คือยิงปุ๊บดึงเลยนะครับไม่ต้องให้มันวิ่งนะครับยิงปุ๊บดึงเลยไม่กลัวขาดครับรุ่นนี้นะครับ ตัวนี้หนึ่งร้อยห้าสิบปอนด์นะครับสี่ลุงนะครับ สี่ลุงยาวร้อยเมตรนะครับหนึ่งม้วนนะครับ ยาวม้วนละหนึ่งร้อยเมตรนะครับตัวนี้ราคานะครับจะอยู่ที่ ราคามันอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับ <laughs> ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท นะครับ <laughs> แล้วก็มี <laughs> แล้วก็มี เนี่ยนะครับ ไอ ไอตัวนี้ <laughs> มีขนาด อันนี้ร้อยห้าสิบ อันนี้ร้อยนะครับ นี่ นี่ร้อยปอนด์ ถักแปด เป็นของ เป็นของบิ๊กเกมนะครับ ทัวร์นาเมนต์นะครับ ตัวนี้ เอ็กซ์ แปด ของเป็นของค่าย Black Fox นะครับ ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ อันนี้ร้อยเก้าสิบนะครับ ร้อยห้าสิบปอนด์ อันนี้ร้อยปอนด์ ร้อยแปดสิบบาทนะครับ มีสองขนาดนะครับ มีสองขนาด นะครับ มี มีร้อยห้าสิบ มีร้อยห้าสิบกับร้อย เบอร์ร้อยนี้สาใช้ยิง ทั่วไปนะครับ ยิง ยิง ยิงระยะไกลๆก็คือใช้ร้อยปอนด์นี่เหมาะนะครับ ร้อยปอนด์จะพอดีนะครับ ยิง ยิงไกล แต่ถ้ายิงใกล้ยิงพุ่มแบบนี้นี่จัดร้อยห้าสิบนะครับ จัดร้อยห้าสิบยิงปุ๊บดึงเลยนะครับ ถ้าถ้าคิดว่าทะลุนะครับ ก็คือดึงเลยนะครับ ไม่ต้องปล่อยมันวิ่งเข้าป่านะครับ แล้วก็มีลอกนะครับ
อันนี้เด้อโทรศัพท์หน้าเด้อ
นะครับ ลอก ราคาที่แจ้งมาไม่ได้รวมค่าจัดส่งนะครับ แล้วก็เป็นลอกกระปุกนะครับ ลอกกระปุก เนี่ยยี่ห้อเนี้ยครับ นะครับ ลอกกระปุก มีสีทองนะครับ มีสีทองกับสีดำนะครับ ตอนนี้มีสีทองสีดำนะครับ ตัวนี้ สี่ร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ขนาด นะครับ เท่าไหนวะ เอาขวดแอลกอฮอล์ เทียบขนาดให้ดู ประมาณนี้นะครับ นะครับ สำหรับพี่ๆนะๆที่อยากเอาไปติดนะครับ ขาลอกก็มีนะครับ ขาลอกก็มีนะครับ ขาลอกเป็นแบบนี้ เนี่ยครับ ขา นะครับ ขาก็มีนะครับ แต่ไม่ เนี่ยครับ นะครับ ก็คือติดกับ
เอาไปให้อีในกินเนี่ยผลไม้
นะครับติดกับข้างปืนนะครับ ติดกับข้างปืนนะครับ
บ้าขอให้มันมันคือกินเนี่ย
ข้างปืน เป็นทรงนี้ครับ แล้วก็วางลอกเลยนะครับ
จ้า
วางได้เลย แล้วก็ขันน็อตยึดเลยนะครับ
ขยะขยะ
แบบนี้ก็ได้เลยนะครับ นะครับ ตัวนี้
จับที่จับที่
มีสีทองกับสีดำนะครับ ลอกตัวนี้ สี่ร้อยเก้าสิบบาท
ดึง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 ยืนยืนยืนให้ดีให้ดี ยืนขึ้นยืนขึ้นยืนขึ้น
อ่ะไม่รู้ไฟ
แล้วก็มีแว่นตัดแสงนะครับ แว่นตัดแสงนะครับ เป็นเป็นออโต้นะครับเป็น auto lens นะครับ
โอ้ย บอกว่าจะบอกมัน
หรือ ตัวนี้เป็นเป็นเป็นเลนส์ออโต้นะครับ ถ้าถ้าอยู่ในถ้าอยู่ในร่มก็จะเป็นสี แต่สีใสๆหน่อยครับ ถ้าอยู่ในร่มจะเป็นสีใสๆถ้าออกกลางแดดมันเลนส์มันก็จะมืดๆนะครับตัวนี้เป็นเลนส์ออโต้นะครับ ขามันจะมีเดี๋ยวให้ดูนะ เนี่ยเป็นแบบนี้ นะครับ
ไปดิไปดู
ถ้าถ้าแบบนี้ถ้าถ้านานาท่านไหนที่ติดตาม
ต้องเสือดูเสือดู เยื้อ
ที่ติดตามน้าอมรอยู่ จะเห็นน้าอมรใส่ตัวนี้นี่ที่น้าที่น้าอมรใส่จะเป็น ถ้าติดตามน้าอมรผมเห็นนะครับที่น้าอมรใส่ตัวนี้เป็นเลนส์ออโต้นะครับจะมีสองสองลาย
ยังเลยวะ
เป็นแบบนี้นะครับ
มาดีดังนี้อะไร
ตัวนี้เป็นเลนส์ออโต้นะครับ ลายก็จะประมาณนี้ ครับ แว่นเนี้ยนะครับ
ยิ้มมือยิ้ม
ตัวนี้เป็นเลนส์ออโต้นะครับออโต้ตัดแสงนะครับ
มาดีดังข้าเห็นบ่ดีนี่นี่
เป็นเลนส์โพลาไรซ์ใช้ยิงปลานะครับ ใส่ยิงปลาราคานะครับ อันละสองร้อยนะครับ ไม่ได้รวมค่าส่งนะครับ นะครับ ตัวนี้แว่นอันละสองร้อยนะครับ ไม่ได้รวมค่าส่งนะครับ
คือโทรออกมาว่า
มีบริการปลายทางนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทาง นะครับ แล้วก็สายไดมิน่า สายไดมิน่าขนาดสองมิลนะครับ
เป็นเป็นบ้าเป็นหลังไปไป
ถ้าอยากได้ไปใส่เป็นสายดำยิงพวกนี้นะ เป็นสายดำยิง เป็นเมตรก็ขายเมตรละสิบบาทตัวนี้ นะครับ แล้วก็ พี อี ตัวเล็กนะครับ พี อี ตัวเล็กนี่ม้วนละร้อยนะครับ เป็น พี อี ห้าสิบปอนด์ทักสี่ทักสี่ห้าสิบปอนด์ม้วนละร้อยตัวนี้ นะครับ
เห็นแล้วบาด
แล้วก็เดี๋ยวความจำเครื่องผมจะเต็มอีกผมต้องรีบไลฟ์นะครับ ทีนี้มันสิบสี่นาทีแล้ว โอ้ต้องหน้ากาก หน้ากากก็มีนะครับ
โอ้ มันจากท้องเลย
ครับหน้ากากดำยิงนะครับ
มันมันต้อง
หน้ากากดำยางยางนิ่มนิ่มโคตรนะครับ นิ่มนิ่มนิ่มจัดเลยนะครับนี่ ดางเอหน้ากากดำยิงนะนิ่มจัดเลย ราคานะครับสามร้อยนะครับ หน้ากากดำยิง แล้วก็ม
โอ้เปิดร้อนีเดี๋ยวพัดลมมันเปิดนะ
โอ้ยโอ้ยเออคาดคาดอีกเส้นนี้
เป็นลอกก็มีนะครับ เป็นลอก แล้วก็เป็นไฟฉายก็มีนะครับ นะครับ
บอเล่นแหละ
นะเป็นไฟฉายดำน้ำนะครับ ไฟฉายดำใต้น้ำนะครับ
เล็กดังยาวโอ้โหมันคือยาวใช่ปะ
มืดๆหน่อยวะ นะครับ ไฟฉายสองร้อยนะครับตาช่างนี่เท่าไหร่วะ
อ้าวโอ้โหแหละ นี่มีดังยาว
บอกให้แกเด้อ
เล็กอยู่ดังอีกยาวสักนี้
ตาช่างร้อยห้าสิบนะครับ มีถ่านแถมไปเลยนะครับ ตาช่างมีสีส้มสีฟ้านะร้อยห้าสิบ
สั่งเลย
เปิดลูกเปิด
gripper นะครับ
มาปะนี่เปิดเปิด มาปะนี่
มีสองแบบ
เอาไปเอาแนวมืดมาส่งดู
นะครับนี้นะครับ ร้อยห้าสิบนะครับ
ไปไป
คือขี้ไล่สายเนี่ย
นะครับ ก็
อย่าไปซื้อขนมได้
เอาขอไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับ
นะ
แล้วก็มีเหยื่อเป็นผ้าบัฟนะครับ ผ้าบัฟนะครับ ครับ ประมาณนี้ นะครับ และไอ้ลำนี้นะครับ ที่แขวนไว้อยู่ข้างๆเนี่ย
อ่านแวบแล้วแม่
ขอตั้งกล้องก่อนครับ ตัวนี้ของเป็นไม้สักทั้งลำนะครับนี่ไม้สักทั้งลำเป็นของ พี่นิมิตนะครับ แกยัง รอรอรออยู่นะครับ ยังไม่ทันได้จัดส่งตัวนี้นี่ ครับ ปีกโรลเลอร์ลูกปืนนะครับ รอ รอพี่แกโอนแล้วก็จัดส่งครับตัวนี้
ดูเอามาเบิ่งนี่ดิ
เป็นไม้สักทั้งลำเบาน้ำหนักเบาอยู่ครับ
เจ้าเจ้านี่นี่เจ้า
แต่ยังไม่ได้ชั่งนะ <laughs> ยังไม่ได้ชั่งดูนะ
อยากจะรู้
นะครับ ถ้าพี่ๆนะนะ นะครับ พี่ๆนะนะท่านใดสนใจชิ้นไหนนะครับ ทัก
ไม่ยังอ่ะ
ทักมาได้เลยนะครับ ทาง เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง ห้า สาม แปด ศูนย์ หก นะครับ เบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ อันเดียวกันเลยนะครับ ถ้าจะทักมาทาง Message Facebook นะครับ Facebook นะครับ อิสระนะครับ เว้นวรรคภาพนะครับผม นะครับ
ใส่หนัก
นะครับ
โตกูไว้มึงเว้ามึงเศร้า
ครับกำคอก็มีครับ นกเจ้า
มึงโตกู
ตัวนี้เอาไว้โชว์เผื่อลูกค้ามานะก็เป็นพวกเหยื่อนะครับ พวกเหยื่อพวกเนี่ยมีอยู่นะครับ
มึงนี่
เป็นคันเบ็ดนะครับ
โกโอ้
นะครับ คันเบ็ด
มีไฟ
คันเบ็ดนี่คันละสี่บาทนะครับ ยาวประมาณร้อยสามสิบเก้าร้อยสี่สิบคันละสี่นะครับตัวนี้ ปลาทองไม่ได้ขายนะครับพี่ ปลาทองซื้อมาเลี้ยงนะ <laughs> นี่ นี่ปลาทองซื้อมาเลี้ยงนะ นะครับ นะครับผมเดี๋ยวผมต้องขอจบ ผมต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ นะครับผมถ้าจะสนใจอุปกรณ์เสริมนะครับ
ไปเลย
ถ้าสนใจอุปกรณ์เสริมก็ทักมาหาผมได้นะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ นะครับผม ผมต้องขอจบ
โอ้โหนี่นี่นี่โปะโปะโปะนี่
คลิปเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ
มากแน่
มา